สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแอนที่ Channel Ford by Annie จาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีอีกเช่นเคยนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้พิเศษมาก ๆ เลยเนื่องจากว่าแอนจะมารีวิวเจาะลึกสเปค 2 รุ่นฮอตฮิตที่จะขายดีมาก ๆ ในปี 2021 เนาะสำหรับลูกค้าที่ลังเลว่าเฮ้ยน้องแอนขับ 2 พี่ก็อยากมีแต่ขับ 4 พี่ก็อยากได้นะคะ นั่นแหละสุดหล่อของวันนี้ก็คือ Ford Everest รุ่น Titanium Plus ขับเคลื่อน 2 ล้อกับตัว Bi-Turbo ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time นะคะ ต้องบอกว่าเจ้าตัว Bi-Turbo เนี่ยเขามีค่าตัวสูงกว่า Titanium Plus ถึง 200,000 บาท เดี๋ยวแอนจะพามาชมว่า 200,000 บาทที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะที่ควรค่าแก่การคู่ครองนะคะเผื่อลูกค้าที่กำลังชม Channel Ford by Annie อยู่เนาะคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์นะคะในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเนาะก่อนอื่นเดี๋ยวแอนจะขออนุญาตเริ่มจากเจ้าตัว Titanium Plus ที่เป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อก่อนนะคะ รุ่นนี้แอนพาสีดำมารีวิวให้ชม ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวมุกหรือสี Deep Crystal Blue ราคาจะบวกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ จะอยู่ที่ 1,609,000 บาทนะคะ เขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรค่ะ ให้กำลังสูงถึง 180 แรงม้าเลย แล้วก็ยังให้แรงบิดสูงถึง
120 นิวตันเมตรด้วยนะคะ
และสำหรับสุดหล่ออีกคันหนึ่งนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo ต้องบอกว่าเขาจะเป็นเทอร์โบคู่ที่ทำงานในทุกรอบความเร็วเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วสูงหรือความเร็วต่ำนะคะ เขาจะมีเทอร์โบ 2 ลูกนะคะในการทำงานเนาะ รุ่นนี้แอนพาสีบรอนซ์เงินมารีวิวให้ชมนะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,799,000 บาทนะคะ แต่สำหรับสีขาวมุกและสี Deep Crystal Blue ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,809,000 บาท ยกเว้นสีขาวมุกที่ภายในเป็นสีคอนยักราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,819,000 บาทนะคะ ต้องบอกว่า สีรถ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าเนาะสำหรับรุ่นนี้เขาจะมากับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ให้กำลังสูงถึง 213 แรงม้าเลย แล้วก็ยังให้แรงบิดสูงถึง 500 นิวตันเมตรด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ ชอบเครื่องยนต์แรงๆ ก็จะแนะนำเชียร์เป็นเจ้าตัว Bi-Turbo เนาะแต่ถ้าลูกค้าที่ไม่ใช่สายลุยหรือสาย OFFROAD จะบอกว่าแค่ตัว Titanium Plus ก็เพียงพอแล้วนะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้เขามีระบบรักษาความปลอดภัยมาให้ครบเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Airbag เขาจะมีมาให้ทั้งหมด 7 ลูกนะคะ มีระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ ระบบป้องกันพลิกคว่ำนะ กันล้อหมุน มีระบบช่วยออกตัวขณะขึ้นทางลาดชันด้วย แต่ถ้าเป็นเจ้าตัว Titanium Plus Bi-Turbo นะ เขาจะมีระบบช่วยทรงตัวขณะลงทางลาดชันด้วย และยังไม่พอช่วงล่างของทั้งสองคันนี้นะคะ เหมือนกันเลย เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นพร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงนะคะ ส่วนด้านหลังเขาจะเป็นหวัดลิงพร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงเช่นเดียวกันนะคะ ต้องบอกว่าออปชันจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยในส่วนของ ระบบตรวจวัดแรงดันลมยางก็มีมาให้ทั้ง 2 รุ่นแล้วนะคะ สำหรับลูกค้าที่จะเปลี่ยนแม็กต้องบอกไว้นิดนึงว่า เราจะต้องถอดจุกวัดแรงดันลมยางไปใส่กับล้อแม็กที่เราจะเปลี่ยนด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยระบบนี้จะไม่สามารถใช้งานได้แล้วก็เราก็จะต้องกดรีเซ็ตทุกครั้งที่เราเติมลมยางนั่นเอง ทั้ง2รุ่นนี้มี ระบบฝาท้ายเตะเปิดแบบ hands-free เช่นเดียวกันนะคะ ต้องบอกว่า ออปชั่นระบบรักษาความปลอดภัย รวมถึงระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็ครบ มีเซ็นเซอร์กะระยะ ด้านหลังมาให้ทั้งหมด 4 จุดแบบนี้นะคะ ทั้ง 2 รุ่นเลย รวมถึงมีระบบช่วยตรวจจับรถขณะถอยออกจากซองจอดด้วยนะคะ ด้านหน้าก็เช่นเดียวกันค่ะ เขาจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะคะ ทั้งหมด 6 จุด จะมีในส่วนของระบบเบรกอัตโนมัติ แล้วก็ระบบตรวจจับคนเดินถนนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทั้ง 2 รุ่นเลยนะ มีมาให้เหมือนกันเลยนะคะ ส่วนรุ่น Bi-Turbo อีกอย่างหนึ่งที่เขาจะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้านั่นเอง ต้องบอกว่าตัวนี้จะมีประโยชน์มากๆเลย เวลาที่รถติดหล่มหรือว่ารถต้องการการปีนป่ายนะคะ ประโยชน์ของ diff lock เฟืองท้ายเราจะได้ใช้ตอนนี้ แต่สำหรับตัว Bi-Turbo ลูกค้าที่จะซื้อนะคะ แล้วไม่ได้ใช้ในส่วนของตัวขับเคลื่อน4ล้อ ต้องบอกว่าเขาก็จะต้องมีการ maintenance ด้วยนะคะ ในระยะยาวนะ เราจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเฟืองขับเคลื่อน4ล้อนะคะ เดี๋ยวแอนจะพามาชมภายใน แต่วันนี้แอนขอเลือกเจ้าตัว Bi-Turbo นะคะสำหรับภายในวันนี้เนาะ เนื่องจากว่าเขาจะมีจุดที่เพิ่มขึ้นมาจากเจ้าตัว Titanium Plus นั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และนี่แอนก็พามาชมภายในของเจ้าตัวขับเคลื่อน4ล้อ Bi-Turbo กันแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนจะพามาชมว่ามีอะไรที่เพิ่มขึ้นมาจากเจ้าตัว Titanium Plus ขับเคลื่อน2ล้อบ้างเนาะ ในส่วนของระบบไฟหน้านะคะ สามารถตั้งเป็นออโต้ได้นะคะ แล้วก็ปรับสูงต่ำออโต้ได้เช่นเดียวกันเหมือนกับเจ้าตัว Titanium Plus เลยนะ แล้วเขาก็ยังปรับความสูงของระดับไฟหน้าได้ด้วยกรณีที่ลูกค้านะคะ มีการบรรทุกหรือมีผู้โดยสารนั่งไปด้วยเยอะๆยามกลางคืนถ้าสมมติว่ามีแสงจากหน้าปัดแยงตานะคะ สามารถปรับลดแสงได้ด้วยนะคะ รวมถึงมีสวิตช์ควบคุมในส่วนของไฟตัดหมอกหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกหลังด้วย มีระบบ lane keeping มาให้นะคะ เพียงแค่ลูกค้ากดปุ่มตรงนี้ค่ะ ที่ก้านไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ ก็จะมีเส้นถนนนะคะ ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแบบนี้ เขาจะตรวจจับเฉพาะถนนที่ลูกค้าขับขี่ไปแล้วมีเส้นเท่านั้นนะคะ การทำงานก็คือจะมีไฟนะคะ เตือนที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ พวงมาลัยจะสั่น ลูกค้าจะรู้สึกว่าพวงมาลัยสั่นนะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากใช้งานก็แค่กดเหมือนเดิมปิดระบบนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีมัลติฟังก์ชันในการควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาให้ มี Adaptive Cruise Control แบบรักษาระยะห่างจากคันด้านหน้าได้ 4 ระยะเลยนะคะ รวมถึงเราสามารถกด เป็น Adaptive Cruise Control แบบปกติก็ได้นะคะ ไม่ต้องตั้งระยะห่างก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้สามารถทำได้หมดเลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หน่วงตามความเร็วรถ ตอนนี้รถจอดสนิทหยุดนิ่งนะคะ เดี๋ยวจะหมุนให้ดู control ง่ายนะคะ มือเดียวก็หมุนได้ง่ายมากๆสำหรับสุภาพสตรีนะคะ ที่ต้องการใช้ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีระบบรักษาความปลอดภัยมาให้ครบครันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถปรับความสูงต่ำของเจ้าตัวพวงมาลัยได้ด้วยนะคะ จะอยู่ใน ลักษณะที่เราถนัดนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็สามารถกดล็อกเข้าไปได้เช่นเดียวกันนะคะ รุ่นนี้เขาจะมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พร้อมระบบ Push Start นะคะ มีช่องเสียบ USB ที่ตัวหลังกระจกมองหลังแล้วด้วยเนาะ กระจกมองหลังจะเป็นตัดแสงนะคะ พร้อมกับหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ เป็น Sync 3 สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้แล้วนะ รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย สำหรับลูกค้าที่ต้องการเดินทางแล้วไม่ค่อยรู้เส้นทางนะคะ เรามีระบบนำทางเป็น Navigator มาให้ด้วยนะคะ แบบนี้นะ มีระบบโทรช่วยเหลือฉุกเฉินมาให้แล้วทั้ง 2 รุ่น ต้องบอกว่ามีเหมือนกันนะคะ เพียงแค่ลูกค้าต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือนะคะ หลังจากนั้นถ้าเกิดอุบัติเหตุแอร์แบ็กแตกหรือระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหยุดทำงานเนี่ย ระบบจะโทรไปที่ศูนย์นเรนทร 1669 ให้อัตโนมัติเลยนะคะ ในส่วนของระบบแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์ออโต้แล้ว แยกซ้ายขวาอิสระนะคะ หรือว่าลูกค้าเนี่ยสามารถควบคุมระบบปรับอากาศได้จาก หน้าจอก็ได้นะคะ แบบนี้นะ สำหรับระบบเกียร์นะคะ ทั้ง 2 รุ่นเลย เขาจะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ ซึ่งเป็นเกียร์แบบก้าวกระโดด เขาจะทำงานตามรอบความเร็วที่ลูกค้าเหยียบคันเร่งนั่นเอง แล้วก็ยังมีโหมดสปอร์ตให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้โหมดสปอร์ต เราจะใช้งานง่ายมากๆเลย เพียงแค่กดบวกหรือลบนะคะ แทนเกียร์ 1 ถึงเกียร์ 10 เลยนะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่าควบคุมง่ายมากๆ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสและยังไม่พอค่ะ เขายังสามารถล็อกตำแหน่งเกียร์ได้ สมมุติว่ากรณีที่ลูกค้าไปขึ้นเขาลงเขานะคะ เขาจะเขียนว่าให้ใช้เกียร์ต่ำเกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 นะคะ ให้ใช้ไม่เกินเกียร์ 3 ลูกค้าสามารถล็อกตำแหน่งเกียร์ได้นะคะ เพียงแค่เรากดลบนะคะ ลงมาเรื่อยๆนะคะ ให้อยู่ที่เกียร์ 3 นะคะ หลังจากนั้นเกียร์จะทำงานไม่เกินเกียร์ 3 ลูกค้าจะใช้ในการขึ้นเขาลงเขาได้สะดวกสบายมากๆเลย เพียงแค่ ประคองเบรกคันเร่งแล้วก็พวงมาลัยเท่านั้นเองนะคะ เกียร์เราก็ปล่อยให้เขาทำงานทำหน้าที่ของเขาไปเลยเนาะ แล้วเขาก็ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือก ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากเจ้าตัว Titanium Plus ที่เป็นระบบขับเคลื่อน2ล้อนะคะ ก็คือเขาจะมีโหมดถนนปกตินะคะ ฝนตกถนนลื่นหิมะนะคะ โคลนทรายติดหล่มนะคะ พวกนี้เราจะใช้โดยการหมุน ทุกระบบพวกนี้ลูกค้าสามารถหมุนเปลี่ยนได้ที่ความเร็วไม่เกิน 120 นะ ต้องบอกว่าไม่ต้องหมุนเวลาที่รถจอดสนิทนะ ความเร็วไม่เกิน 120 เราสามารถหมุนได้เลย ยกเว้นในส่วนระบบของ โฟโลนะคะ ก็คือระบบที่เราจะต้องการขึ้นชันไต่หินเราจะต้องให้รถจอดสนิทนะคะ หลังจากนั้น เลื่อนตำแหน่งเกียร์มาที่เกียร์ N นะคะ แล้วเราถึงจะหมุน รวมถึงกดปุ่ม ระบบ four low จะทำงานรถจะค่อยๆไต่ลงนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเลือกใช้ระบบนี้แล้ว ลูกค้าจะไม่สามารถเหยียบคันเร่งได้แล้วนะ เราจะต้องใช้ตัว cruise control ที่พวงมาลัยนะคะ กดเพิ่มลดความเร็วนั่นเอง ลูกค้าก็จะประคองแค่ตัวพวงมาลัยแล้วก็เบรกนะคะ แล้วเขาก็ยังมีในส่วนของระบบ ปิดเซ็นเซอร์หน้าให้ด้วยนะคะ มีระบบถอยจอดเทียบข้างให้ ตัวนี้มีให้เหมือนกันทั้ง2รุ่นเลยนะ จะประมาณนี้นะคะสำหรับระบบ ขับเคลื่อน4ล้อที่เพิ่มขึ้นมา และยังไม่พอ ทั้ง2รุ่นเขามี panoramic moonroof มาให้เหมือนกันนะคะ ทั้ง2รุ่นเลย เดี๋ยวแอนจะพามาชมในส่วนของ panoramic moonroof ค่ะ เขาจะมีควบคุมแผงควบคุมอยู่ตรงด้านนี้นะคะ นี่คือตัว panoramic moonroof นะคะ กระจกของเราจะเป็นกระจกกรองแสงแล้วนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อตัว Bi-Turbo หรือว่าจะซื้อตัว Titanium Plus ดีเนี่ย วันนี้แอนก็มารีวิวเจาะลึกให้ชมกันแล้วเนาะ สำหรับที่นั่งด้านหลังนะคะ ก็ต้องบอกว่ากว้างแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยเนาะ เนื่องจากว่าด้านหน้าเบาะด้านหน้านะ แอนได้ปรับในระยะที่แอนนั่งนะคะ ด้านหลังก็จะมีปุ่มควบคุมพัดลมนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีช่องเสียบ ไฟ 230 โวลต์ อันนี้ลูกค้าสามารถชาร์จ iPad iPhone โน้ตบุ๊กได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีช่องต่อไฟ 12 โวลต์ให้ด้วยนะคะ แบบนี้ และยังไม่พอเขายังมีที่วางแขนนะคะ ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็ยังมี ช่องใส่แก้วน้ำให้ด้วย เราสามารถดึงออกได้นะคะ พับเก็บได้นะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวแอนจะลองสาธิตการพับเบาะด้านหลังให้ชมนะคะ สำหรับเบาะด้านหลังนะคะ เราก็สามารถพับได้2แบบนั่นเอง สมมติว่ากรณีที่มีผู้โดยสารจะขึ้นด้านหลังนะคะ เราแค่ดึงตรงนี้มา ก็สามารถขึ้นลงได้แล้วนะคะ หรือกรณีที่ต้องการวางของนะคะ เราสามารถพับเบาะได้เรียบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถเลื่อนเดินหน้าหรือถอยหลังได้ด้วยนะสำหรับตัวเบาะแถวที่2นะคะ และสำหรับประตูด้านหลังเปิดฝาท้ายแบบแฮนด์ฟรีนะคะ ก็ใช้งานง่ายมากๆเลย เพียงแค่ลูกค้านะคะ มีกุญแจอยู่ภายในรัศมีนะคะ แล้วก็สอดเท้าเข้าไปตรงๆ ระบบฝาท้ายก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลย กรณีที่เรามีการถือของมาเยอะๆนะคะ แล้วมือไม่ว่างเราสามารถสอดเท้าเข้าไปได้เลย เวลาปิดก็เช่นเดียวกันนะคะ สามารถสอดเท้าเข้าไปแล้วเดินห่างออกมานะคะ ฝาท้ายก็จะปิดให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่าใช้งานง่ายมากๆเลยอ่ะแล้ววันนี้แอนก็มารีวิวเจาะลึกสเปคของทั้ง2รุ่นแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจเลือกซื้อรถยนต์ Ford Everest อยู่ตอนนี้เนาะหรือถ้าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามแอนเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้แอนขอรีวิวเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวแอนจะพา2หนุ่มสุดหล่อคันนี้นะคะ ไปรีวิวแยกนะคะว่าแต่ละคันเนี่ยเขามีชุดแต่งอะไรบ้าง ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามชมรีวิวสุดหล่อทั้ง2คันนี้อีกนะคะ วันนี้ขอรีวิวเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย